วันนี้จะดูหมอลำไลฟ์สดไง วันนี้สาวน้อยไลฟ์สดไง เมื่อวานนี้ไอ้ช้างเป็นองค์อินนะรู้ป่ะ รู้ไหม
ไล่ส่งมาไล่สดมา
รู้ไหม
โอ้โห
อ้าวเมื่อคืนนี้ช้างเป็นองค์อินนะ
ว่า
พ่อการใช้ไม่สบายเดี๋ยวเปิดให้ดู
ว่ามันเป็นหยังไปยังกันใส่เป็นหยัง
พ่อการใช้ไม่สบาย
เพิ่น
ขึ้นไม่ได้ช้างเป็นองค์อินเดี๋ยวเปิดให้ดู
เพิ่ นย่างถ่ายรูปหลายก็เจ็บขาบ่
เดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดู
เบิ่งล่ะ
ฮะ
คือบ่ล่ะ
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนี่ย ผมว่าเห็นเอ้าตายช้างเป็นอะไรนะองค์อินเหรอ
เรียนได้ให้เรียนอิหยังก็เรียนเบิด เรียน บ่เคยเป็นอันเล่นเป็นฉากเป็นฉากนะบ่เคยเล่นตลก เป็นอามาตย์ก็บ่เคยเล่นนะมันก็เลยมาเล่นแล้วมันเลยเป็น เล่นเป็น เล่นเป็นตัวนั้นตัวนี้เลยคะแน่
เนี่ยยาย
เล่นเป็นฉากเล็กๆน้อยๆบ่รู้จักเล่น
ขอวันท่าองค์อินเจ้ามีเรื่องหยังสิบอกกล่าว เอิ้นเทวดานางฟ้ามามื้อนี้เกิดเหตุแท้เป็นเรื่องใดน้อท่านองค์อิน เกิดเหตุที่ยังบนสวรรค์ของเฮาเหรอท่านองค์อิน
เห็นไหม
จะได้เอิ้นกันประชุมแบบนี้
เห็นไหม
แม่นแล้วพระองค์
คือบ่ล่ะ
ตอนนี้
นั่น
เกิดเหตุอาเพ
เออ
เทพธิดา เทพบุตรทั้งหลาย ต้องลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์สาโลก
เมืองมนุษย์
เออ
พวกตาสิลงไปหรือว่าบอ
ฟองอินเอ้ย เสียพวกลูกๆลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์มันแมนบ่
นี่ฮะ เมื่อคืนพ่อกันชัยน่าจะไม่สบาย
เมืองมนุษย์ละสุดแสนสิวุ่นวาย
อืม
น้องช้างจักรพันธ์มาเป็นองค์อินแทนนี่คุณแม่น้องช้าง
โลก
เออ
เออ
บอได้
เบิ่งเบิ่งคือบ่
เพราะว่าตอนนี้ พญาจุลมณี ได้ให้มเหสีปทุมมา
อะไรคะ
กับมเหสีอัคคีมาเข้าเจ้าพอ
อะไรคะ
ขอสิให้ เทพบุตรทั้งสี่คน ลงไปเกิดกับมเหสีปทุมมา
<laughs>
ห้ามลงไปเกิดกับมเหสีอัคคีเป็นเด็ดขาด
เด็ดขาดเนี่ย
เป็นอย่างขึ้นไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้หรอพระองค์
เออ
เพราะว่านางอัคคีเป็นคนใจล่า
ไปอาบน้ำเฮาไป
อืม
ใจดำ
แล้วหม่อมฉันละไหมคะพระองค์สิได้ลงไปเกิดอยู่บ่ไหม
ทุกคนหัวเราะอ่ะ
พวกเจ้าสองคน
อืม
ต้องลงไปเกิดอย่างแน่นอนแต่ว่า
เออ
พอที่ให้ทั้งสององค์ไปเกิดอยู่เมืองยักษ์
อืม
เกิดเมืองยักษ์บ่ได้บ่ไหมคะพระองค์
พอได้
บอได้อะ
เพราะว่าช่วงนี้ เจ้าไปหาโจกเขาตอนตี 5ดูซะเลย
ก่อนมันแสบไหมคะพระองค์
ขอเดชะครับเจ้าค่ะ สร้างอีกแล้ว
อ้าวเขารออยู่
เรียกยอม
อ้าวเอาเดี๋ยวมาเปิดดูนะ เขารอไป ไปไอไปซื้อไปเอาชุดเงาะครับ
เจ้า ลงไปเกิดตีน้อยเหรอ
ก็คือเงาะอ๋อ
ใช่จะรำเรื่องใหม่ครับ
อืมอืมไปไปไป
รำเรื่องใหม่เดี๋ยวเย็นนี้เปิดให้ดู เรียงกับแก้มหน้าเวทีได้เลยนะ
จ้า
<laughs> โอเค เดี๋ยวผมไปนะฮะนี่ กับแก้มซื้อมาพร้อมเลยใช่ไหม <laughs> เออ นี่ครับบรรยากาศตอนสายๆของสำนักงานสาวน้อยเนาะตอนนั้นก็กำลังเร่งสร้างห้องซ้อมนะครับ โอ้ย กำลังเปิดให้ ยายวันดูช้างเป็นองค์อินเมื่อคืน
อ้าวเหรอ
เออพ่อกันชัยไม่สบาย
อ้าวบอก
เออผมว่านั่ง
แหม พอการใส่ขอยบ่ได้ขึ้นศาลเลยเท่านี้
ผม ผมเปิดดูผมมาเปิดดูไลฟ์สดเอ้าไอ้ช้างเป็นองค์อินนี่วะ โอ้ยเราเป็นคือแล้วเติมหนวดเติมอะไรด้วยนะ
ไม่เสียงช้างก็ได้ไง
เออ
ช้างนางเสียงไอ้นี่อยู่แล้วเสียงอัน
เออ
เสียงใหญ่เสียงแหบอยู่แล้วไง
ใช่ใช่
นั่งได้อยู่เสียงผู้เฒ่า
ใช่ โอ้ยเนาะนี่
เอาก็ไม่รู้เนาะก็
ตอนนั้นจะคุยกับใครดีคุยกับผมคุยกับใครเนี่ย
ไม่คุยกับเจ้านั่นแหละก็ไม่รู้ว่าเปิดทีวีอยู่ไง
อ๋อ อ่ะตอนนี้เราจะไปไหนเนี่ย
ไปสารคาม
ไปสารคาม
ไปซื้อชุดพรุ่งนี้จะรำเรื่อง สังทองรจนา
อ๋อพรุ่งนี้เราเรื่องสาวน้อยรจนา 2024
ใช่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 
ใครเป็นสังทองอ่ะต้องติดตาม
ใครเป็นสังทองไปซื้อชุดให้พี่สังทองก่อน
กี่ชุด
ชุดเดียวแล้วก็วิก
อ๋อ อ๋อ
เงาะนั่นแหละเท้าเงาะนั่นแหละ
นี่ฮะต้องมาซื้อที่
สารคาม
สารคามเลยนะฮะ
ไม่ใช่ใช่ร้านประจำไงร้านที่เคยไปซื้อ
อ๋อหิวข้าวกินก๋วยเตี๋ยวกันไหม กินก๋วยเตี๋ยวกันไหม
กินอิ่มละ
อ่ะเซเว่นก็ได้อ่ะ เบื่อคนตื่นเร็ว
ฉันไม่พาเจ้ากินเลย
เบื่อคนตื่นเร็วมาก เนี่ยฮะเอารถสาวน้อยไปไหนใครๆก็ทักนะครับ เราตู้สาวน้อยติดสติ๊กเกอร์
เดี๋ยวไปแอบไปกินชาบูไปไหม
ชาบูที่ไหน
สารคาม
ไปดิไป
โอเค
ได้หมดกินตอนไหนตอนกลับไปตอนไหน
เดี๋ยวซื้อของเสร็จแล้วแป๊บเดียว
โอเคนั่น
จะได้ไม่รีบ
ไม่กินข้าวหรอก ไม่กินละกินกล้วยอ่ะดูดิครับชวนได้กล้วย
เจ้ากินกอดกล้วยเปิดหอดสองหน่วยแล้วพอยังออดกล้วยหอมนั่นเจ้ายังสิหิวเข่าวอีกอยู่เตี่ย
เอ๊ะ กล้วยใหญ่ กล้วยใหญ่มาก ใหญ่มากจนซอกินไม่หมดต้องกินครึ่งหวีอีกครึ่งลูก โอ้ย วันนี้นะ
11 โมง
สาวน้อยก็ไปเล่นอยู่ที่
วัดปอพานตำบลอะไรนะโชคชัยน่ะ
วัด โชคชัย สระแก้วนะครับก็ฝาก
สระแก้วจังเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่สระแก้วโคราช
โคราชไหมโชคชัยบ้านเจ้าของไหม
จะบอกว่าไอ้ที่เล่นวันเนี้ยอยู่ใกล้ใกล้อยู่ใกล้บ้านผมประมาณสัก30กิโล
ไม่ใกล้ได้นั่น
ก็ถ้าในต่างจังหวัดก็ถือว่ามันขับเร็วไง ถึง30 กิโล แต่ผมไม่ได้ไปครับเพราะว่า ขี้เกียจไม่ได้ขี้เกียจหรอกอยากพักผ่อนเพราะว่าเมื่อคืนไปดูระเบียบมาครับเดี๋ยวมันเที่ยวไปเที่ยวกลับหลายรอบมันก็ไม่ได้พักผ่อน เหมือนกันชาร์จพลังไปในตัวเองด้วยนะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับอย่าลืมนะครับ
เตอร์เจ้าของกระทรวงมาให้เขาส่งไล่มา
อืม นะครับ ก็วันนี้ขอพักเมื่อคืนนี้ไปดูระเบียบแล้วระเบียบสนุกมากนะครับเมื่อคืน
เอาได้ยินไป เจ้าของกระส่ง GPS ส่งตำแหน่งมาเดี๋ยวเขาสิส่งให้เราไหม
เดี๋ยวดูก่อนว่าเล่นอยู่ที่ไหนนะ
เราออกมาเบิ่งให้ตาสั่ง
วันนี้เล่นอยู่ที่วัดไซงามเอ้ยไม่ใช่วัดไซงาม วัดปอพาน
เอา
นะครับตำบลทุ่งอรุณ
ให้
อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ไผส่งไลน์มาให้
ก็
บ่ทันได้เฮ็ดติ
ฝาก FC นะครับ พี่น้องชาวโคราชบ้านเองเด้อ วันนี้นะ
จ่ายเงินประกันสังคมไป
มีหมอรำสาวน้อยอยู่ที่กระโทกโชคชัย เรียกว่ากระโทกโชคชัยนะฮะคนโคราชเขาจะรู้ดีนะครับ
โอ้ย
บ้านไทรงามตำบลเสาเดียวอำเภอหนองโขงจังหวัดบุรีรัมย์ ผมก็อยากไปเลยเด้เนาะแต่ไม่เป็นไรฮะเรามีภารกิจหลายอย่างนะครับ วันนี้ จะต้องไปซื้อจะต้องไปเอาชุดเงาะนะฮะเพราะว่าเรารำเรื่องเดียวไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าศรีสะเกษก็ปาไปแล้ว100 งาน แล้ววันที่
28 กับ25
28 ห่างกันกี่กิโล7 กิโล
ไอ้26 26กับ25น่ะมันอยู่อำเภอหนองหงส์บ้านห่างกัน7 กิโลไงก็เลยต้องเปลี่ยนเรื่องลำให้เจ้าภาพ
ใช่ใช่
เพราะว่า งานแรกวันที่26อ่ะเราลำเรื่อง
เนาะ
จำปาสีต้น
ต้น ใช่ แล้วก็
แล้วก็ไปสระแก้ว มันห่างกันแค่7 กิโลเนาะ
ห่างกัน7 กิโลห่างแล้วก็ห่างกันแค่2
เออ
วัน
2 วันใช่ 25 26
เนาะ ปกติเราถ้าเป็นงานแบบงานเปิดวิกเปิดอะไรเราจะไม่รับแบบนี้เนาะ เราจะไม่รับติดกันแบบนี้แต่นี้เป็นงานเจ้าภาพเขา
ใช่ใช่อันนี้มันเป็นงานเจ้าภาพไง
รับรู้นะครับว่าอะไรยังไงนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้กันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะนี่
ก็เลยอยาก
ซอยบ้านเก่าสาวน้อยท่านนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ลงไปบ้านย่าภาพไงี
น่ตรงไปก็บ้านยาภาพเลยผมก็เพิ่ง
ลงไปก็เลี้ยวซ้ายตรงศาลานั่นแหละ
รู้ไม่นาน โอเคครับอย่าลืมติดตามช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับสวัสดีครับ